มาอีกคู่นึงครับ Denlanna Sor Werapol ครับวันนี้ขึ้นมาเจอกับแบงค์ไทยศิษย์สองพี่น้องครับ คู่นี้ชกกันในพิกัด 115 ปอนด์ครับเมื่อช่วงเช้านี้ ทางด้านของเด่นลานนานี่ มาลดไป 0.4 ปอนด์ครับส่วนทางด้านแบงค์ไทยนี่มาขาดไป 0.8 ปอนด์กรรมการสุภาพบุญรอดครับเป็นผู้ห้ามบนเวที มาดู 3 ฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่กันครับ ทางด้านเด่นลานนาครับก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนเด่นสุรินทร์กิติเกษมนะครับ ชนะคะแนนเอ็กซ์ตร้าบูมปอกอบเกื้อครับแล้วก็มาเป็นฝ่ายชนะน็อกเพชรลือชาสอยุพินดาไปในยกที่ 3 ครับเมื่อวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมาครับ ส่วนทางด้านแบงค์ไทยศิษย์สองพี่น้องครับชนะคะแนนเด่นสุรินทร์กิติเกษมนะครับแล้วก็มาเป็นฝ่ายชนะน็อกสมาแอร์ชอโคยุฮะอิสุสุครับ ในยกที่ 4 แล้วก็ ไฟล่าสุดครับ 4 ธันวาคมที่ผ่านมาครับที่ลุมพินีเจอกับใบคานวอแสงเทพครับ แต่ทางด้านคู่ชกคือใบคานโดนกรรมการไล่ลงไปในยกที่ 5 ครับ มาว่ากันครับ ยกที่ 3 สถานการณ์หมด 2 ยกแรกนี่เด่นลานาได้เปรียบครับ 3-2 ดูครับ เตะเจาะยางเด่นลานา ยังนิ่งครับแบงค์ไทย เอาละครับ แม่ ได้เข่าไปจึกหนึ่งครับ พยายามเน้นเจาะยาง อ้าวเจาะยางอีกแล้วแบงค์ไทย แม่ยังบังครับ อ้าวบาทาลูกพักแล้วก็ถีบอีกครั้งหนึ่งครับอ้าวนี่แหละครับโอ้โห แม่ ทำโชว์เลยครับ แบงค์ไทยก็ยัง อ้าวแม่ล้มลงไปครับ ยังลุกขึ้นมาได้ครับ อาวุธแกจุกจิกจริงๆครับเด่นลานาแบงค์ไทยได้ครับขวาเกี่ยวไว้ได้ครับ พยายามยิงหมัด 1-2 นี่แหละครับหมัดยับซ้าย พยายามวางแข้งขวาเอาคืนครับแบงค์ไทย ยังขยับเดินเข้าหาครับแบงค์ไทย เล่นหมัดกันแล้วครับตอนนี้ เอาละครับ ขำขวางหน้าไว้ครับหน้าแบงค์ไทย พยายามหาจังหวะยังไงตีได้ไหม ตีคนละแปะสองแปะครับ กรรมการสุภาพก็เลยต้องแยกครับ ลัดใต้ปีกได้แล้วครับทางด้านของแบงค์ไทย แต่ดูครับ เด่นลานนาเด้งตีก่อน อ้าวใครได้เปรียบ ดูครับ นั่นแหละครับต้องแยกก่อนแล้วครับ พยายามนะครับ เล่นเอาแบงค์ไทยลำบากเหมือนกันครับเจอหมัดดัก หมัดยับทำลายสกัด เอาละครับเข้านาย ใครดีใครอยู่แล้วครับ อ้าวได้ตีแล้วครับต่างคนต่างตี หมดยกที่3ครับ ต่างคนก็ต่างมั่นใจครับ หมด3ยกนี้สถานการณ์ ต้องบอกว่ายังสูสีครับเด่นลานนาได้เปรียบอยู่ นิดหน่อยครับ 5-4 ครับมาชมมันต่อเลยครับยกที่4เปิดเกมมาครับ ชวนทะเลาะในเลยครับ วัดกันแล้วครับ สู้ในกันแล้วเขาใครดีใครอยู่แล้วครับ เอาละครับสงครามเพลงเข่าบรรเลงกันแล้วครับ ทีต่อทีดูแล้วครับเด่นลานนา ยังเหนือกว่าครับ อ้าวแม่ ต้องโดนโหไปตามระเบียบครับอย่างนี้ เข้าในอีกครั้งหนึ่งครับ แบงค์ไทยนี่ ดูครับ แลกกันครับ ในแค่เหนียวการ แม่แต่ดู จังหวะทีต่อทีเดนลานานี่ ค่อยๆเริ่มขยับไปแล้วครับตอนนี้ ยามขยับทิ้งไปแล้วครับแล้วดูจังหวะนี้ล้มลงไปครับโอ้กรรมการสุภาพดึงตัวไว้ทันครับ ล้มแล้วอย่าซ้ำครับ ลูกผู้ชาย แม่แล้วดูครับ แบงค์ไทยก็พยายามสู้แล้วครับแต่ดูครับ เอาแลกกันอีกแล้วมีศอกมีศอก ดูครับเป็นเด้งตี มันเขาเลยแหละครับอย่างนี้ พยายาม เด่นลานนาโอ้โหกองเชียร์ บอกไม่พอเอาอีกอ้าวมีศอกครับนี่แหละครับอ้าวมีอาการครับแบงค์ไทยรอดไหมรอดไหมโดนกระทุ้งเข่าอีกแม่เข่าสลับศอกปิดบนโดนล่างปิดล่างโดนบนนะครับอย่างนี้ เอาละครับดูครับจังหวะแม่เห็นง้างศอกเข้ามาครับแต่ดูครับเกี่ยวได้เหมือนกันครับแบงค์ไทย มีโต้เหมือนกันครับ แต่ก็ดูแผ่วๆไปเหมือนกันครับ โดนเข้าไปเมื่อนั่นแหละครับโดนทีบมาอีกครั้งหนึ่งโอ้ยโดนเข้าไปอีกแล้วครับเอาแล้วครับ แม่โมโหอย่างนี้ต้องโมโหครับขอคืนสักหน่อย สู้ครับสู้นะครับ ค่อยๆไหลไปแล้วครับที่อ้าวโดนไปอีกครับอย่างนี้พลิกลูกนี้แม่ เริ่มขยับ ทิ้งห่างแล้วครับอย่างนี้ ดูแผ่วลงไปเลยครับแบงค์ไทย โดนพายุทั้งเข่าทั้งศอกครับเมื่อ
หมดยกที่สี่
กลางยกครับ ไปแล้วครับ31เลยครับ ก็ต้อง มาดูการแก้เกมครับ ของทางด้านแบงค์ไทยครับ เอาละครับมาว่ากันต่อครับยกสุดท้าย ชิง เข้ากอดในก่อนเลยครับเด่นลานนาได้เปรียบเยอะครับ แต่ดูครับแบงค์ไทยยังไม่ละความพยายามครับอ้าว ขยับแล้วครับพยายามเน้นหมัดแล้วครับตอนนี้เอาแข้งก่อน ในนี่เด่นลานนาเหนียวกว่าครับ แต่ก็ยังต้องเดินครับ เสียงระฆังยังไม่หมดนี่ก็ต้องว่ากันต่อไปครับ ก็ต้องบอกครับแม่ นัดเปิดสนามของเสี่ยเนาในศึกเพชรยินดีนี่ ทะลุเป้าเลยครับ 2,078,000 บาทนะครับ ชาวต่างชาติเข้าชม 496 คน นี่แหละครับหัวจิตหัวใจครับ แต่ยังไม่ละความพยายามครับ ตกเป็นรองก็ต้อง ว่ากันไปครับโอกาสยังมีกันอยู่ นี่แม่พยายามจะ พิลันม้วนแผ่นดินนะครับแม่ดูครับพยายามต่อยหมัดนี่เด่นลานนาก็เขี่ยขาหน้าครับแม่ทำลายจังหวะ หมัดที่ว่าจะตรงเป้านี่ก็ต้องพลาดนะครับ นี่ครับยับยับไปแล้วก็เขี่ยขาไปครับแล้วก็ถอยวนไปเรื่อยครับ รอเสียงระฆังอย่างเดียวครับสำหรับเด่นลานนา ไปปลายยกสุดท้ายแล้วครับ ดูครับจังหวะการไล่แขน ก็ดูแผ่วลงไปแล้วครับแบงค์ไทยอย่างนี้ ยังมีลูกฮึดครับ ขยับครับ หมดยกสุดท้ายครับ
หมดยกสุดท้าย Final round.
กรรมการ <laughs> ดูการตัดสินอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับกรรมการสุภาพบุญรอดครับรวบรวมคะแนนแล้วก็ชูมือไปที่ มุมแดงครับเด่นลานนา ศ.วีระพลครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนแบงค์ไทยศิษย์สองพี่น้องครับ
เจ้าหน้าที่มวยคู่ที่สองในฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะคะแนนบ็อกเซอร์
ครับสำหรับวันนี้ครับเวลาหมดแล้วครับ ผมธนพลคงกระพันธ์พร้อมกับทีมงานทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ